เอาครับปล่อยแล้วครับสองห้อง คันธนู180หัวตะเฮ็ดไม้ครับ เสียงเยิน อันนี้เป็นอบต.ตุ้ยครับมือเหล็ก ถุงมือไม่ต้อง จูบมือไปไอ้ หลังจากว่าวจุฬาลงมาเลยนะครับ ข้างบ้านก็เจ้าเนาะ ก็เลยเปลี่ยนสถานที่ใหม่ครับมา บ้านหนองลูกเขียน อำเภอน้ำพองครับ จังหวัดขอนแก่น เอาบัดนี้ เอาอบต.ตุ้ยมือเหล็กครับ ถุงมือไม่ต้อง จูบมือแห้งไว้ โอ้เสียงเสียมันจังดีเนาะ เขาเจ้าจังมาดาเนาะ
ขึ้นเสียงบ่งาม
มักเสียงทุ่มๆจังซี่ล่ะ
อันนี้ใบยัง
ใบพลาสติก
ปล่อยหอดสีใด
ซอดแจ้งมาละเจ้ามากูนะ
บ่แม่นปล่อยหอดสีใดอะ
สีน้ำเงินก็พอแล้วคานเราลง แห้งมาล่มมาดิ
มากเลยล่ะ มีเงินบ่ต้องเอาขึ้นบ่
บ่ มันสินักข่อยย่ามข่อยเอาลง เชือกสีครับ ขอนแก่นแหอวนของ ไอ อาจารย์หนุ่มบ้านฟางครับ อำเภอบ้านฟางครับ จังหวัดขอนแก่นครับ เชือกสีใส่ 2.5 ครับ กับเบาอัน2 เมตร2 ห้อง2 เมตร
ปล่อยตัวเลยบ่
ว่ามีตก ปล่อยหลดว่ามีตก กำลังปล่อยเสียครับ ฟาดสีน้ำเงินกับสีเศร้า ตายล็อกแรกล็อกแรกแล้ว นี่เสียงสนุกจังสีละเสียงเยินๆนี่แหละยังเป็นตาฟัง เมื่อวานนี่อจุฬามา
มึ ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลุดมือ ผมว่าเอาจุฬามามันเสียงไวโพดโอ้ยเก่งใจเข้าเจ้า มัดใส่ต้นไผ่เจ้านะไอ้ที่เจ้าปลูกกันนะ
โอ้ย
มันจังมาบาดเสียก
นี่เด้ต้นไผ่นี่เลย
ก็เสียงเสียเนาะผ่านเนาะ มันต้องเสียงเยินๆจังซี่นะเสียงเบาธนูนี่
5 โมงเอาขึ้น5 โมงเช้าขึ้นมา อ๋อใช่
พอแล้ว โอ้เสียงม่วนบ่เจ้าว่า นี่มันต้องเสียงสินี่เขาเจ้าจังบ่ด่านี่ เห็นบ่เยื่อนบ่เจ้าว่ามักเยินๆจั่งซี้เนาะ เสียกอัน มันคือดิ้นดอกๆแดกๆจั่งซั้นอั่น หางแหม หางฝั่งซ้ายแหมมันคือเป็นจั่งซั้น
มันขอดทั้งเทิงติ
มันขอดเนี่ยอยู่ไปเอออยู่แล้วอยู่แล้วหางอยู่แล้ว ต้องซี้เนาะ เนี่ยข้อยมักอยู่เสียงซี้
ก็ได้อยู่นี่
เสียงเร็วข้อยบ่มักว่ะ
เอาอีกจักหน่อยวะนี่
พอแล้วพอแล้ว เอาหมดก่อบ่ล่ะเจ้ามาเอาลงบ่มื้ออื่นเช้า
บ่ ไปบ่เห็นด้วย
พอฟื้นเอาว่าวลงนี่ข้อยขอลาเด้อข้อยบ่เห็นด้วยเด้อ คันว่าวน้อยมันก็โอเคอยู่ เช้าวันจันทร์ที่2ครับ เวลา6 โมงแลงครับ ทิ้งไว้ค้างคืนครับ ลมดีครับ ซอดแจ้งครับ สนูขาดไปแล้ว